อ่านี่นะคะทำลายนี่เห็นไหมคะ สายโทรออกนะคะหาแม่ตอนตีห้ายี่สิบนะคะ ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้โทรทำไมนะ แต่ว่าเออเขาก็ให้แบบสัมภาษณ์กับสื่อว่าช่วงเช้าไปหาหมอธรรมก็คือไปหาหมอธรรมคนนี้นะคะ ที่ร้อยเอ็ดเนาะไปหาแล้วก็รับกลับมาที่หมู่บ้านนี่แหละค่ะ มาถึงหมู่บ้านก็ช่วงเที่ยงเที่ยงของวันที่สิบสองนะคะ
แล้วไม่ต้องรีบลงมาเพราะวันที่สิบสองอ่ะจะมีพระ คนละอัน วันนั้นก็แปลว่าวันที่สิบสอง ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยเดินยังขาพันกันเลย ผู้ชายสองคนเอาไปผู้หญิงของข่าวแล้วมาส่งเธอมาส่งข้าวไม่ไหวเด้อสิบโมงนี่คือ คนมาประมาณร้อยสองร้อยเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพนะคะที่ตามหาน้องเนาะวันที่สิบสองน่าจะเป็นช่องพี่แสวงนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปนะเป็นช่วงช่องแรกๆนะคะ ที่ลงไปวันที่สิบสองพฤษภาหกสามนะคะ ก็คือมีการแบบปูพรมค้นหาน้องแต่ ยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นตัวของจำเลยนะคะ และเนี่ย
เหรอโทรศัพท์นี่
เอ่ออะไรนะ YouTube หนูมันก็หมุนๆแบบนี้ตลอดเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะงึดหลาย
พังแล้ว
แน่นอนนั่นก็คือความที่เขาไว้ใจเนี่ยนะฮะ ถามว่าภาพนี้คนที่มีเป็นเจ้าของภาพผมเรียกว่าลิ้นจี่ลิ้นจี่นามสมมุติเนี่ยนะฮะลิ้นจี่บอกกับเราเนี่ยนะฮะว่าภาพนี้เขาถ่ายวันที่สิบสองสมมติเคยตามเรื่องนี้กันแล้ว
จากตรงนั้นมา สองร้อย เมตร จะเป็นจุดที่ป้าลิ้นจี่เจอรอยเขี่ยดินเท่านั้นไม่พอป้าบอกจริงๆป้าเจอสองรอยนะ
เออ นี่
มาวันที่สิบสองที่เข้าไปนะ เขาบอกว่าแถวแถวห้วยวังฮี
เนี่ยโทรศัพท์มัน
ขึ้นเขาไปกันสามคนไปตามนิมิตหมอธรรม หมอธรรมที่เขาบอกอะค่ะ ค่ะ ที่ ค่ะ เขาก็ขึ้นขึ้นไปตามหมอธรรมใช่ไหมพี่ที่เขาพูดเมื่อตะกี้ก็คือขึ้นไปตามนิมิตหมอธรรม ซึ่งเรามาคิดดูแล้วอ่ะน้องเสียอาจจะวันที่สิบสองช่วงสิบสี่นาฬิกานะคะแล้วพ่อแบมก็ได้ยินเสียงคนรื้อของ อันนี้หนูก็คิดมโนเองนะคะพี่ๆไม่ต้องเชื่อเขาอาจจะซ่อน ซ่อนน้องไว้แถวกระท่อมของนายนายนายออ่างหรือเปล่าเพราะว่าตรงนั้นอ่ะ มันจะมิดชิดแล้วมันก็ใกล้ ใกล้ใกล้บ้านของผู้ต้องหานะคะคือเดินห่างกันคือมันระยะทางมันไม่ไกลกันมากอันนี้เดานะคะพี่ไม่ต้องเชื่อนะคะ แล้ววันนั้นอ่ะก็พ่อแบมก็ได้ยินเสียงคนรื้อของแต่เขาไม่ได้ออกมาดูใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้ว มันอ่ะ แต่มันจะมีคำให้สัมภาษณ์ของ ของช่องอะไรนะก่อนหน้าที่เป็นลุงคนแก่ๆนะคะที่เขาบอกว่า ห้าโมงอ่ะลุงยังไม่ได้ขึ้นเขานะคือยังมาหากับป่าไม้อยู่เลยที่เดินไปที่บ้านกกตูมอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะที่เป็นลุงคนแก่ๆที่พ่อแบมอ่ะได้ยินเสียงหรือตรงนั้นแล้ว
ซึ่งตอนกลางคืนผมไม่เคยออกค้นหาน้องเลย
การค้นหาตอนกลางคืน ซึ่งตอนกลางคืนผมไม่เคยออกค้นหาน้องเลย
วันที่สิบสองถ้าเป็นตอนหัวค่ำเนี่ยผมขึ้นภูเหล็กไฟกับคุณคล้ายกับนายสัตยาปู่ฝ้ายครับขึ้นไปหลังภูเหล็กไฟเลยครับแล้วก็ลงมาประมาณสามทุ่มลงมาก็เจอชาวบ้านเขาหากันในหมู่บ้านนะครับเขาหากันจนถึงเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งนั่นแหละครับถึงได้เลิกหากันครับการค้นหาตอนกลางคืน
อ่า
ซึ่งตอนกลางคืนผมไม่เคยออกค้นหาน้องเลย
อืม
ผมนอนหลับอยู่ที่บ้าน
ครับ
ผมจะไปช่วยงานเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น
แล้วตอนแรก
น่าจะขึ้นไปครับอันนี้ผมไม่
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปกี่วัน
แม่งไปออกแต่ละครั้งโอ้โห แล้วไปออกครั้งแรกนี่ก็พิรุธเยอะนะคือแบบ กลับลงมาตอนสิบโมงแล้วเห็นว่าน้องไปเล่นตรงถนนเห็นไปหมดเลยเห็นชายสองคนวิ่งไปวิ่งมาคือมันเยอะแล้วไปออกครั้งที่สองอีกคือเยอะแยะไปหมดออกกี่ครั้งก็เป็นพิรุธไปหมดเลยไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่ง จนพี่หนุ่มแบบ ที่มันบอกว่าใช่ครับเพราะว่าความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกวันเออ เราก็จะใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเสียงดังแบบขู่ข่มตอนแรกไปไปออกรายการครั้งแรกคือซิมหนึ่งอยู่พอครั้งที่สองซิมครั้งที่สองครั้งที่สามซิมสองออกแล้ว ซิมสองเริ่มออกแล้วเริ่มแบบ กึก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 แล้วเนาะ คือจริงๆมันก็เยอะอะนะพี่
จริงแล้วแม่สงสัยผิดคนอ่ะแม่พร้อมจะขอโทษเขา
อยากใช้คำว่าผมน้อยใจ ซึ่งถ้าเขามาแรงผมก็ต้องแรงไป เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอมตกเป็นแพะ
น้องเนี่ย อุปนิสัยเนี่ยคือห่วงตัวนะคะถ้าไม่ใช่คนใกล้ชิดร้องแน่นอนนะคะ นี่ก็จะตัดแค่เหลือคนใกล้ชิดและจริงๆแล้ว หลักฐานหรือว่าตำรวจเขาน่าจะรู้ตัวตั้งนานแล้วละนั่นแหละค่ะ แต่ก็คือต้องต้องใจเย็นอดทนรอเนี่ยค่ะก็เลยได้ได้หลายคดีเลยพี่เห็นปะ ตำรวจเก่งไหมล่ะอืมแม่งก็แม่งก็ปล่อยให้แม่งแบบร้องรำทำเพลงเพลินไปอีกนะคะจัดให้จัดให้ไปมันเอาหมดเอาหมดรับหมด นะคะติดติดกับดักของตำรวจหมดทุกอย่างเลยนะคะ บริเวณจุดพบศพนะคะพบรองเท้ารถแมคโครของเล่นตกอยู่จึงยืนยันได้ว่าน้องอะค่ะเต็มใจไปกับคนร้ายมิฉะนั้นแล้ว ของเล่นหรือรองเท้าจะไม่ติดตัวน้องขึ้นไปยังจุดพบศพแน่นอนนะคะอืม แล้วจาก เออแป๊บนึงนะคะ จากสามประเด็นนี้นะคะมีพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลที่ใกล้ชิดนะคะในที่เกิดเหตุพยานผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆนะคะเช่นนักจิตวิทยานักโภชนาการผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ก็มีนะคะสุนัขดมกลิ่นเป็นต้น นะคะประกอบกับการจำลองเหตุการณ์โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนคือจำลองเหตุการณ์ดูแลผลการตรวจชันสูตรพบศพนะคะและผลทางตรวจทางวิทยาศาสตร์ตรวจทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะยืนยันเข้าร่วมกันได้หมดว่าอีอีชัยพวยนะคะหรือไอ้พวยนะคะ ไอ้เป็นบุคคลที่พาน้องไปจากบ้านที่เกิดเหตุนะคะเพื่อเดินทางไปรับส่งพระด้วยกันโดยการหลอกล่อว่าไปส่งพระกับลุงไหมนะคะ ระหว่างเดินทางไปนั้นได้เกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งขึ้นนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะ เราต้องรอรับคำรับสารภาพจากมันอย่างเดียวเนาะ อย่างใดอย่างหนึ่งจนเป็นเหตุที่ไม่สามารถที่จะพาน้องต่อไปคือพาน้องไปส่งพระต่อไปได้ด้วยจึงนำตัวน้องที่เชื่อว่าหมดสติไปซุกซ่อนในบริเวณป่าท้ายหมู่บ้านนะคะ อืมตรงที่พบแหวนนะพี่ตามทันกันไหมเนี่ยแล้วจึงเดินทางไปรับพระนะคะ ตามกันทันอยู่เนาะ นะคะ เมื่อเสร็จธุระแล้วเออเมื่อไปพบกับพระค่ะมันก็เลยเผลอตกใจนะคะเล่าเรื่องราวว่า น้องหายนะคะ ให้พระฟังในทันทีทันใดทั้งที่ยังไม่มีใครนะคะทราบว่าน้องหายตัวไปเลยณเวลานั้นนะคะเมื่อเสร็จธุระค่ะไอ้พวยจึงย้อนกลับมาแล้วพบว่าน้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิตค่ะจึงมาพาตัวน้องขึ้นไปหลังจากกลับมาส่งพระแล้วพาขึ้นไปข้างบนภูเขาให้สูงสูงขึ้นไปเลยอะค่ะเพราะว่าวันแรกน่าจะยังไม่มีใครใครอะไรนะใครตามขึ้นไปบนเขานอกจากแก๊งของลุงดำนะคะ อืม จนกระทั่งแล้วก็ไปทิ้งไว้ไม่รู้มันไปซ่อนไว้ตรงไหนในถ้ำเทิมอะไรก็เยอะแยะนะคะจึงนำเอ้ยจึงพาน้องขึ้นไปไว้บนภูเขาแล้วก็จนกระทั่งน้องเสียชีวิตจากการขาดน้ำและขาดอาหารนะคะ พอหลังจากเข้าจัดการกับ พอพอขึ้นไปพบว่าน้องเสียชีวิตแล้วก็จัดการกับศพโดยถอดเสื้อผ้าจากเราพูดอะเนาะ อืมนะแล้วก็เอาผมไปทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ตามความเชื่อซึ่งจากการตรวจค้นรถยนต์ของไอ้พวยพบพยานวัตถุต้องสงสัยหลายอย่าง ใช่ไหมคะตกหล่นอยู่ภายในรถยนต์ ผลการตรวจพิสูจน์นะคะ ทาง วิทยาศาสตร์ยืนยันได้ว่าวัตถุพยานดังกล่าวเป็นสิ่งของที่มาจากศพของน้องก็คือเส้นผมเนาะจึงเชื่อว่าไอ้พวยเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการสภาพศพนะคะและสภาพแวดล้อมบริเวณที่พบศพดังกล่าวเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นการสืบสวนและปกปิดร่องรอยนะคะพยานหลักฐานเพราะหากนายชัยพลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องย่อมไม่พบหลักฐานดังกล่าวภายในรถยนต์แต่อย่างใดค่ะเขาก็ตั้งสมมติฐานเยอะแยะเช่นเราแต่ตำรวจเขามีข้อใช่ใช่เนาะ ใช่ค่ะเขาเขาเห็นหลักฐานเขาก็จะแบบยิ่งกว่าเราอีกนะแต่เราอันนี้เรามโนจากสื่อเพราะเราไม่สามารถที่จะไปเห็นหลักฐานของตำรวจได้ใช่ไหมคะ
ได้ว่าไปขอโทรศัพท์ พ่อแปลข่าวนะ โทรศัพท์ลงมาบอกลูกก็บอกโกนหัวช่วงนี้มันมันน่าจะเป็นคนร้ายอาจจะเครียดผมว่ามันไม่เกี่ยวครับ ทำเหมือนฉากหนังภาพยนตร์เลยเนาะ ถามว่ากลัวเป็นแพ้ไหมต้องกลัวดิครับกระเป๋าชุดนั้นเอาไปทำอะไรกระเป๋าที่บนเขาน่ะมาค้นรถคนค้นรถผมทำไมค้นหาอะไร ขนสากกระเบืออะไรแต่ตรงเนี้ยผมบอกไม่ได้ ที่ผมจะไปทำกับหลานผม ครับ เพราะผมเคยพูดอยู่แล้วว่า ถ้าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยงชมพู่ผมสามารถเอามาเลี้ยงเป็นลูกผมเองได้
แต่นรก